สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาชมนะครับโบราณสถานอุทยานนะครับวัดราชบูรณะนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ถือว่าเป็นอีกวัดนะที่มีเรื่องเล่านะครับมากมายเลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับก่อนที่จะไปเข้าชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้ผมด้วยนะครับวัดราชบูรณะนะครับข้างหน้านะครับเราผ่านมาจะเห็นต้นนี้เลย เมื่อกี้ผมสอบถามเจ้าหน้าที่เป็นต้นงิ้วนะครับน่าจะเป็นงิ้วป่านะครับสูงใหญ่มากนะครับโอเคนะครับทุกท่านไป เข้าไปกันได้เลยนี่ ดูนี่มีตัวเล็ก <laughs> ไปไหนก็จะเจอต่างชาตินะครับเขามาเที่ยวชมนะครับ บ้านเรานะครับเราก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ โอเคนะครับเข้ามาบริเวณด้านในซ้ายขวานะครับนี่บนซ้ายขวานะเพื่อให้ทุกท่านดูบริเวณที่ผมจะพาทุกท่านนะเที่ยวเดิน อาณาเขต กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ โอเคนะเรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนกันเลยนะครับ พระวิหารหลวงอ๋อตรงนี้นะครับตรงด้านหน้าผมนะครับอ่าตั้งอยู่ทิศทางตะวันออกของพระปรางประธานนะลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะมีมุกหน้าหลังนะครับ อ่าส่วนท้ายของวิหารเชื่อมต่อกับระเบียงคดนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะฮะ ซ่อมแซม สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ก็แสดงว่านะครับ อาอายุนะของ อวัด ก็ประมาณสัก สองร้อยกว่าปีนะครับสองร้อยกว่าปีนะโอเคผมจะพาทุกท่านเดินเลาะแล้วทะลุไปถึงพระปรางเลยนะครับ แต่ก่อนนะที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่นะครับผมเคยบอกทุกท่านแล้วว่าเรา ไปสถานที่แห่งใดนะฮะในประเทศไทยหรือทั่วโลกนะฮะเราควรจะเคารพสถานที่นั้นๆนะครับห้ามหยิบห้ามจับห้ามแงะอะไรกลับบ้านโดยเด็ดขาดนะครับ ถือว่าณสถานที่ ทุกนะทุกที่นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนะครับมี อะไรที่ดูแลคุ้มครองเราอยู่นะสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ เราไม่ควรที่จะไปหยิบจับโอเคนะครับเข้ามาในพระปรางนะครับผมจะพาทุกท่านมากราบไหว้ก่อนนะครับ อ่า เป็นทุกคลิปเลยนะครับจะพาเพื่อนๆมาขอพรนะครับ พระประธานแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสัทธมาสารถิสัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ โอเคนะครับ ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะได้รับพรนะที่ผมขอนะครับ อากาศร้อนไหมครับป้า
ร้อนจ้า
นี่ป้าก็จะ <laughs> กวาดทำความสะอาดตรงนี้
จ้ายายด้วยจ้ะ
อยุธยาต้องบอกว่าเป็นเมืองร้อน <laughs> และร้อนร้อนนะครับ แต่ว่า
นั่นฝนมาก็เย็น
ครับ เรามาด้วยใจนะครับ เรามาสถานที่ตรงไหนเราก็ต้องอามาด้วยใจ ดังนั้นนะฮะร้อนแค่กายนะครับไม่เป็นไรนะทุกท่านทุกท่านเห็นไหมครับ ตรงยอดนะครับปราสาทนะตรงวิหารนะฮะ ทุกท่านเห็นนะพญาครุฑไหมครับ ข้างบนเลยนะครับ เป็นครุฑที่สวยงามมากนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับมีพญาครุฑนะครับ อยู่ดูแลทั้งทั้งสี่ทิศนะครับ ถือว่าโอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะผมว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้ววัดตรงนี้นะครับเป็นวัดที่นะครับ มีเรื่องราว อ่ามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ทั้งถูกเขียนไว้และไม่ถูกเขียน นั่นก็คือวัดแห่งนี้นะ มีนะครับชาวบ้านหรือสมัยก่อนนะมาลักลอบขุดหาสมบัตินะฮะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ทุกท่านนะถ้าถ้าใครได้อ่านประวัติศาสตร์นะเรื่องราวจะถูกตีแผ่ในปีประมาณ สองพันห้าร้อย นะที่มีชาวบ้านนะขึ้นไปขุดกุ นะฮะวัดราชบูรณะ นะครับ แล้วก็ได้กุนะได้ทองคำ ไปบางส่วนนะแล้วก็เอาไปขายนะที่ย่านหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และส่วนที่เก็บมาได้นะครับ ก็เอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชท่านนะครับ มาเปิดงานท่านบอกว่าควรอนุรักษ์นะครับ เป็นสมบัติของชาติ เป็นสมบัติของแผ่นดินนะก็เลยจัดสร้างนะครับ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาเพื่อเก็บรวบรวมสมบัตินะที่เก็บคืนมาได้จากโจรนะ ในสมัยนั้นเก็บมารวบรวมนะเพื่อให้ชนรุ่นหลังหรือลูกหลานได้ดูนะครับ นี่คือความเป็นมาว่าทำไมนะวัดนี้กุนี้นะถึงนะมี การพูดถึงและลี้ลับมากนะครับ ต้องย้อนไปประมาณ แปด ปีที่แล้ว ฮัลโหล <laughs> แปดปีที่แล้วนะครับผมขึ้นไปบนยอดนะฮะสุดเลยแล้วผมก็ลงไปนะลงไปตรงตรงฐานนะครับทุกท่าน แต่ในในปัจจุบันนะก็ กรมศิลป์ก็ไม่อนุญาตให้ลงไปนะอาจจะด้วยนะฮะอาจจะทำให้พังทลายของอิฐนะครับ นี่ในส่วนที่ผมจะพาทุกท่านขึ้นไปคือพระปางประธานนะครับนี่พระปางประธาน ต้องบอกว่านะฮะได้รับอิทธิพลมาจากสมัยขอมนะครับใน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 มุมมองผมนะเพราะว่าอ่าพระปางก็จะคล้ายนะ เอ่อ เขาพนมรุ้งหรือนะฮะนครวัดนครธมเหมือนกันนะคล้ายๆนี่ก็มีเด็กฮัลโหล <laughs> นี่เด็กต่างชาติวู้ นะครับเด็กๆก็จะมาเที่ยวชมกัน What's your name? <laughs> What's your name?
I know.
เออ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวขึ้นไปกันเลยนะครับ เห็นไหมครับก็เป็น <laughs> เป็นมิตรสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ดูนะครับ พื้นนะฮะบันไดที่ผมพาทุกท่านเดินนะครับก็จะเป็นหินศิลาแลงนะทุกท่านอืมน่าจะเป็นหินศิลาแลงนะครับ ต้องบอกว่าบรรพบุรุษเราแล้วโอ้โห ความอดทนนะสูงมากนะครับ กว่าจะนะ กว่าจะเอาอิฐเอาอะไรมาทำปราสาทเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับทุกท่านนี่ผมขึ้นมาบริเวณชั้นนะฮะชั้นสาม หนึ่ง สอง สามโอเค นะครับชั้นสามแล้วก็นะฮะที่ด้านหน้าผมก็จะเป็นอ่าปราสาทวิหารที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับผมจะพาขึ้นไปเลย นะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับผมเป็นคนที่ชอบ คือลึกๆผมเป็นคนชอบเที่ยวแบบนี้นะครับเออก็บางทีก็อยากให้เพื่อนๆได้แบบ เห็นนะฮะเหมือนเหมือนกันเออชอบ adventure แบบนี้นะครับเพียงแต่ว่ามาช่วงหลังๆนะฮะก็ มีลูกๆนะฮะก็การเที่ยวก็อาจจะเปลี่ยนไปนะเพราะว่าเราก็โลดโผนไม่ได้นะแต่ถ้าตามหลักนะผมก็ชอบแบบนี้นะวันนี้ก็ถือว่ามาคนเดียวนะฮะเด็กๆก็ไปโรงเรียนนะครับภรรยาก็ไปปฏิบัติธรรมนะก็ทำให้ผมได้มีเวลานะครับพาเพื่อนๆได้มาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ฮัลโหล <laughs> นะครับเนี่ย ค่ะต่างชาติก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับก็ ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเจอนะต่างชาติแล้วก็อัธยาศัยยิ้มแย้มดีโอเคนะครับ เข้ามาตรงนี้พระปรางนะครับตรงนี้เราจะเห็นพระพุทธรูปนะที่ ยืนนะ ยืนประทานพรนะ หรือนะปางห้ามญาตินะ น่าจะปางห้ามญาตินะครับทุกท่านขึ้นมาเลยนะครับ ต้องบอกว่านะทั้งหมดของพระปรางนี่เป็นหิน ที่เป็นหินศิลาแลงอ่ะทุกท่าน หินที่ คือ กว่าจะตัดมาได้กว่าจะแบบใช้เขาเรียกว่าต้องใช้วิริยะนะใช้ขันติมากๆในการที่จะสร้างนะครับ นี่ต้องขอบคุณบรรพบุรุษของเรานะครับ ให้เรานึกถึงนะบรรพบุรุษของเราเสียสละนะครับ กว่าจะสร้างเมืองกว่าจะเอ่อก่ออิฐดินทรายเป็นปราสาทเป็นวิหารมาได้ค่อนข้างจะลำบากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปนะครับ วัดราชบูรณะผมมาประมาณสี่ครั้งนะฮะแล้วก็เคยลงไปในกุนะฮะ ลึกมากนะครับ นี่ผมจะให้ทุกท่านดู เป็นกุนะครับทุกท่าน ลงเข้าไปใน ในตรงช่องบันไดเลยนะครับปกตินะฮะสมัยก่อนเนี่ยจะปิดนะถูกปิดไว้หมดเลย ตั้งแต่นะฮะมีชาวบ้านที่ผมบอกว่ามาลอบขุดนะสมบัติทำให้ตรงนี้ถูกเปิดเผยมาทันทีเลย นะครับเอ่อแล้วก็กรมศิลป์ก็ทำบันไดลงไปเพื่อความสะดวกนะครับ ทุกท่านคิดดูนะผมเดินลงไปนะบางทีผมยังเสียวๆเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหพระปรางสูงมากนะครับ บริเวณด้านในนะครับ อยากให้ทุกท่านมาดูนะครับ เหตุผลนะครับเหตุผลที่สร้างพระปรางก็มีหลายความเชื่อด้วยกัน นะครับ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในหนังสือก็ไปเซิร์ชดูกันได้เลยนะครับว่า พระเจ้าสามพระยาคือใครนะครับ ตรง นี้แหละครับที่นะฮะชาวบ้านเขาขุดแล้วก็โรยตัวลงไปเพื่อหาสมบัตินะครับ แล้วผมจะให้ดูนะสมบัติที่เก็บนะฮะที่เก็บขึ้นมาได้แล้วนะทางการนะฮะทางตำรวจได้รวบรวมมาบางส่วนแล้วไปเก็บแสดงในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับทุกท่านก็จะมีแบบนี้เลยนะฮะเป็นพระขันเงินขันทองก็มีนะครับเนี่ยเป็น เป็นทองนะทองสมัยกรุงศรีอยุธยาวิจิตรสวยงามนะครับ เครื่องทองกุวัดราชบูรณะนะครับต้องบอกว่าเป็นกุที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยที่บรรจุทองมากมาย นะครับ <laughs> นี่เด็กๆโอ้ไม่กลัวเลย นี่ข้างข้างล่างนี้ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ นี่เมื่อกี้น้องๆน้องเขาจะเดินลงมานะครับแม่เขาก็เลยห้ามไว้นะครับนี่ก็เป็น ค้างคาวนะเด็ก bird นี่ผมจะบอกให้ดูดูค้างคาว this bus bus นะ ค้างคาว <laughs> แล้วก็ก็บอกให้เขาดูนะก็เด็กก็ดีนะ นะนี่เป็นค้างคาวนะครับ เป็นค้างคาวนะครับ การผูเอ่อการพบเครื่องทองนะในกุพระปางวัดราชบูรณะนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชท่านก็มาเปิดนะฮะแล้วก็อยากให้เก็บรักษาไว้สมบัติของชาตินะครับก็ถือว่าเป็นมหามงคลนะแก่คนไทยแก่ลูกหลานไทยด้วยนะที่มีนะพระมหากษัตริย์ที่ท่านเมตตานะสิ่งไหนที่ท่านอยากให้รักษาไว้เป็นประโยชน์นะท่านก็ไม่เอากลับไปนะครับท่านบอกว่าให้เก็บรักษาไว้ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อให้คนอยุธยานะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็ช่วยกันรักษานะครับนี่คือประวัติความเป็นมาของ กุวัดราชบูรณะนะครับถือว่าเป็น กุเป็นวัดที่มีความมา ค่อนข้าง มีเรื่องราวนะที่ เล่ากันสืบต่อกันมานะครับข้างในก็จะมีค้างคาวค่อนข้างเยอะนะครับเป็นค้างคาวนะครับ อ่า โอเคนะครับ ค้างคาวค้างคาวเยอะมาก <laughs> เออนี่เด็กๆชอบมากเลย อันนี้ลงไปไม่ได้นะครับนี่ลงไปไม่ได้เขาไม่ให้ลงไปนะครับ โอเคผมจะให้ดูข้างนอกนะครับ ก็ด้านหน้าของผมนะครับด้านหน้าก็จะเป็นนะตรงที่ผมเดินเข้ามานะเป็นวิหารเลยนะครับ อันนี้ผมอยู่ด้านบนสุดนะด้านบนสุดก็มองลงไปนะก็จะเห็นความสวยงามนะของนะฮะ วัดราชบูรณะนะครับ ต้องบอกว่าถ้านะเสร็จสมบูรณ์นะก็คงแบบเป็นที่หนึ่งที่แบบโอ้โหเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งเป็นมรดกโลกได้เลยนะครับที่แบบยอดเยี่ยมที่สุดนะครับอืม โอเคนะครับผมจะ พาลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับด้านข้างของ กุวัดราชบูรณะนะครับ จะติดปากเรียกว่ากุนะครับเพราะว่าผม ศึกษาเรื่องกุวัดราชบูรณะนะแล้วก็เรื่องของกุสมบัติที่มีคนมา ขุดรอบรอบขุดนะฮะแล้วก็ทำไมนะ บูรพากษัตริย์นะฮะถึงได้มา เอาสมบัติเอาพระพุทธรูปเอาทองคำนะมาไว้ตรงกุนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับ สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วทองนะทองสร้างมาจากอะไรนะครับเราก็เป็นคำถามที่เราอยากรู้อยากเห็นนะครับว่าทองนะเอามาจากไหนทำไมมีค่ามหาศาลขนาดนั้นนะครับ นี่ก็ให้ทุกคนนะเรียนรู้ประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนไปด้วยกันนะครับทุกท่าน นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับเราไม่อาจย้อนอดีตกลับคืนไปได้นะครับ ไม่อาจแก้ไขอดีตได้แต่สิ่งที่เราจะทำในปัจจุบันนั่นก็คือนะเก็บรักษาช่วยกันนะครับดูแลนะครับอย่าอย่าทำลายนะครับเดี๋ยวรุ่นลูกรุ่นหลานนะของเราจะไม่มีสถานที่ให้เรียนรู้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะที่ผมพาทุกท่านนะฮะเที่ยวชมนะฮะ วัดราชบูรณะสไตล์บ้านๆนะครับ ป๋าป๋าพาเที่ยวนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ขอในบารมีขององค์พญาสุบรรณนะพญาครุฑนะครับนี่ก็ขอให้จงปกปักรักษานะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนานะครับ เจอกันกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ป๋าป๋าพาเที่ยวหนึ่งวันนะครับ สวัสดีครับ